สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่บริเวณถนนสุขสวัสดิ์ซึ่งเป็นฝั่งขาออก รถก็จะมาจากบางประกอบนะครับ ดาวคะนอง แล้วก็มุ่งหน้าไปเจดีย์ คลิปนี้จะพามาดูโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง บางท่านก็เรียกว่าสายสีม่วงใต้ เนื่องจากว่าเส้นทางที่วิ่งนะครับ รถไฟฟ้ามุ่งหน้าไปยังทิศใต้ คลิปนี้ผมจะเดินถ่ายนะครับ ตั้งแต่ช่วงซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบแปด ไปจนถึงบริเวณแถวหน้าตลาดครุใน โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ผู้รับจ้างนะครับ ก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ ก็ได้ทำการปิดเบี่ยงจราจรบนถนนสุขสวัสดิ์ ฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกนะครับ หนึ่งช่องจราจรชิดเกาะกลาง ตั้งแต่ซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบแปด ถึงซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง หรือว่าร้านรุ่งเรืองเฟอร์นิเจอร์ ระยะทางนะครับประมาณ หนึ่งพัน เมตร ก็คือ หนึ่ง กิโล เพื่องานก่อสร้างสถานีครุใน และก็เส้นทางวิ่งหลัก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงมีผลทำให้ช่องจราจรฝั่งขาเข้าเหลือ สาม ช่องจราจร และฝั่งขาออกก็เหลือ สาม ช่องจราจรเช่นกัน ล่าสุดนะครับ ก็ได้เตรียมหล่อเสาตอม่อสถานีครุใน ที่ตั้งอยู่บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบ ผู้รับเหมาตอนนี้ก็นำเครื่องจักรนะครับ เร่งขุดหลุมเพื่อสร้างเสาตอม่อบริเวณสถานีครุใน ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานีสุดท้ายนะครับ ของส่วนต่อขยาย รถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ในภาพข้างหน้านะครับ ก็เป็นการหล่อเสาตอม่อสถานีครุใน ตอนนี้ที่เห็นนะครับ เตรียมจะหล่อเสาประมาณสองต้น ด้านหน้าปั๊มน้ำมันซัสโกสำหรับสถานีครุในนะครับ ตั้งอยู่บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบ ทางขึ้นลงก็จะมีด้วยกัน สี่ จุด ทางขึ้นลงที่หนึ่ง อยู่บริเวณพื้นที่ว่างบริษัทอุตสาหกรรมแอร์เคมีไทย ทางขึ้นลงที่สอง อยู่บริเวณศูนย์ซ่อมรถยนต์ ทางขึ้นลงที่สาม พื้นที่ว่างบริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบ และทางขึ้นลงที่สี่นะครับ บริเวณปั๊มซัสโกติดกับคลองเจ๊กทิม โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็มีระยะทางรวมนะครับ ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน สิบ สถานี และก็เป็นโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ เจ็ด สถานี โดยมีอาคารจอดรถจร สอง แห่ง บริเวณสถานีบางประกอก และสถานีราษฎร์บูรณะ ก็ถือว่า มีการก่อสร้างได้เร็วมากเลยนะครับสำหรับสถานีครุใน เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมก็มา ทำคลิป ตอนนั้นก็มีการขุดหลุมอยู่นะครับมองเห็นเป็นหลุมๆ แต่มาเดือนนี้นะครับก็เห็นเขามีการเตรียมแล้ว เอาอุปกรณ์นะครับสำหรับมาหล่อเสาตอม่อ บริเวณครุในนี่ก็เป็นตลาดนะครับรถก็ติดมากๆเลยนะตอนนี้โดยเฉพาะเวลาเร่งด่วนนะครับ ในช่วงเย็น หรือว่าช่วงบ่ายๆยังไม่ทันเย็นก็รถก็หนาแน่นแล้วครับตรงนี้ ก็จะมีรถที่มาจากเขาเจดีย์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ลงมาจากวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับก็มารวมกันบริเวณหน้าตลาดตอนนี้ก็มีการปิดเบี่ยงจราจรทำให้การจราจรตรงนี้ก็จะติดขัดนะครับแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะจนถึงสามแยกพระประแดงแล้วก็ลุกลามไปนู่นนะครับแถวประชาอุทิศ ก็ต้องอดทนกันอีกหน่อยนึงนะครับอีกไม่นานมากนะครับประมาณห้าปีเท่านั้นเอง ก็จะมีการกลับสภาพเดิมนะครับคืนผิวจราจร แล้วก็มีรถไฟฟ้าวิ่งนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ผู้รับเหมาก็จะคืนพื้นที่นะครับทำถนนให้เรียบเลยนะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งกันปูดปาดปูดปาดไม่ต้องกังวล รับรองว่าแจ่มแจ๋วแหวว ก็นำมาฝากกันนะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก เดินไปเดินมาก็หิว เดี๋ยวผมแวะหาข้าวมันไก่กินในตลาดครุในก่อน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไปแล้วนะสวัสดีครับ